ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รัก วันนี้ก็ขอมาพบกับบรรดาลูกหลานทั้งหลาย ในเรื่องของมโหสถบัณฑิตต่อไป เนื้อความเดิมมีอยู่ว่าเมื่อเกวัตกราบทูล กับพระเจ้าจุลนีพรหมทัต ว่าเราควรจะกักไม่ให้ผู้ใดผู้หนึ่งนำน้ำออกจากนอกเมืองได้ เมื่อชาวเมืองอดน้ำก็จะทนไม่ไหวจะต้องเปิดประตูเมืองออกมา นี่หมายความว่าในคราวก่อนพระเจ้าจุลนีพรหมทัต ได้ยกทัพไปล้อมเมือง กุสินารา มิถิรามหานครข้าพเจ้า มิเทหราช มาตอนนี้ก็ขอเล่ากันต่อไปเพื่อเนื้อความจะได้ไม่ช้า เป็นอันว่าพระเจ้าจุลนีพรหมทัตเห็นด้วย จึงได้รับสั่งให้ทหารออกตรวจตราโดยเข้มแข็ง อย่าให้ใครนำน้ำเข้ามาในเมืองได้ คนที่มโหสถวางไว้ภายนอกคือเป็นแนวที่ห้าเขาดูความเคลื่อนไหวของข้าศึก ก็เขียนหนังสือผูกปลายลูกศรยิงส่งข่าวเข้าไปในเมือง เป็นอันว่าแนวที่ห้าของมโหสถนี่อยู่ในกองทัพของข้าศึก ไม่ใช่อยู่ที่บ้านนี่การใช้ปัญญาในลูกหลานที่รัก เขาต้องทำแบบนี้เวลานี้ก็ดูว่าประเทศเราก็จะถูกในสภาพเช่นนั้นเหมือนกัน เป็นอันว่าเมื่อมโหสถได้ทราบข่าวจากคนที่ส่งข่าวมาดังนั้น จึงให้นำไม้ไผ่มาต่อกันเข้า ยาวได้ประมาณหกสิบศอก แล้วก็ผ่าเป็นสองซีก ลานปล้อง ไม้ไผ่เนี่ยข้างในมันเป็นปล้องๆคือทำลายส่วนที่ขัดข้องที่มันปล้องเสีย ทำลายปล้องออกให้หมดแล้วประกบกันเข้ารัดด้วยหนัง เอาปลายไม้พาดกำแพงนะ เอาปลายนะพาดกำแพง กำแพงวังไอ้กำแพงเมือง แล้วโคนไม้ยกขึ้นให้สูง แล้วก็ช่วยกันตักน้ำในสระโปกรณีใส่ลงไป เอาน้ำใส่ไป นาใส่ทางโคน ให้ไหลมาจากทางปลาย แล้วให้ไหลอย่างนั้นไม่ขาดระยะ มีดอกบัวไหลออกไป หมายความมีดอกบัวไหลออกไปด้วยแสดงว่าน้ำในพระนครมีเหลือล้น นี่เป็นการลวงข้าศึก เมื่อข้าศึกต้องการให้อดน้ำแต่ก็มโหสถให้ทำทีเหมือนว่าน้ำน่ะเหลือล้นจริงๆจะกักอยู่กี่ปีน้ำก็กินไม่หมด น้ำที่เหลือก็ล้นจนออกมา จนต้อง เอาออกมาคนข้างนอกให้คนข้างนอกไปใช้บ้าง นี่หมายความเป็นนโยบาย ว่าเขาต้องการให้อดน้ำก็เลยทำท่อน้ำให้น้ำไหลออกไปข้างนอก แสดงว่าในเมืองเนี่ยน้ำมากจริงๆจนกระทั่งแบ่งออกไปให้คนข้างนอกใช้ และคนล้อมประกาศว่านี่พ่อคุณพ่อมหาจำเริญ ท่านที่อยู่ข้างนอกนะ ถ้าจะต้องการน้ำกินน้ำอาบแล้วก็มาใช้น้ำที่ท่อนี้นะ น้ำของเรามีใช้หลายหลายสิบปีเพราะในที่นี้มีสระปุกรณีมีตาน้ำใหญ่มาก ไหลเหลือล้นพ้นเกินกำลังที่คนที่นี่จะใช้ได้ ฉะนั้นขอท่านหลายอยู่ที่ภายนอกเมือง ถ้ามีความประสงค์จะใช้น้ำก็เชิญเชิญเอาไปใช้ได้ตามสบาย ขอโทษวันนี้คอไม่ดี เมื่อทหารของพระเจ้าจุลนีพรหมทัต ได้ทราบความดังนั้นจึงเข้าไปกราบทูลให้ทรงทราบว่าขอเดชะ การที่เราจะล้อมเมืองให้เขาอดน้ำตายน่ากลัวจะไม่สำเร็จ เพราะปรากฏว่าในเมืองมีสระใหญ่ มีตาน้ำมากไหลตลอดปี จึงตั้งเอาน้ำออกให้คนข้างนอกใช้ข้างนอกกินกันแล้วพระเจ้าค่ะ เป็นอันว่าเมื่อทหารกราบทูล ข้าพเจ้าจุลนีพรหมทัตดังนั้นแล้ว จึงได้กราบทูลต่อไปว่าขอเดชะ น้ำในเมืองมันมากอย่างนี้ จะต้องออกมาในเมืองให้คนใช้เราจะทำยังไงดี การที่จะกักคนในเมืองให้อดน้ำเห็นจะไม่มีหวัง พระเจ้าจุลนีพรหมทัตจึงได้รับสั่งถามเกวัตปุโรหิตว่า นี่เกวัต ท่านอาจารย์ไอ้เรื่องที่เราจะกักน้ำให้เขามีน้ำกินหมดหวังเสียแล้ว ข้างในเมืองมันมีน้ำเหลือล้นจริงๆอุบายที่เราจะทำชาวเมืองอดน้ำเห็นจะไม่สำเร็จ ท่านเกวัตจึงได้กราบทูลต่อไปว่าขอเดชะ ถ้าเช่นนั้น ก็ต้องให้คนภายในอดข้าว เมื่อคนภายในเมืองมากข้าวที่กักไว้มันก็จะหมดไปทีละน้อยละน้อย และโอกาสที่จะมาทำนาทำไร่มันก็ไม่มี ขอให้พระองค์คอยตรวจตราย้ายคนภายนอกออกมาทำนา เข้าไปเลี้ยงคนภายในเมืองได้ วิธีนี้เห็นว่าจะสำเร็จแน่พระเจ้าค่ะ เพราะว่าในเมืองไม่มีข้าวเหลือเฟือ นอกจากที่ได้รับจากคนภายนอกนี่หมายความว่าเขาต้องกัน ล้อมกันเป็นปีนะ อย่างที่สมัยกรุงศรีอยุธยาเราถูกล้อมจากพม่าเขาก็ใช้เวลาล้อมเป็นปีเหมือนกัน เห็นว่าตามแถวลพบุรีนี่จะมีค่ายพม่าเก่าๆยังเหลือซากอยู่เยอะ เขาจะปักป้ายบอกว่านี่เป็นเขตของค่ายพม่า เขาตั้งค่ายใหญ่โตมากมีสมีบ่อน้ำใหญ่มีบริเวณใหญ่ และบริเวณใกล้ๆที่เขายึดเขาก็ปลูกข้าวด้วย เป็นนั้นว่าพระราชารับสั่งให้ทำตามปุโรหิตสั่ง แล้วก็ประกาศกับทหารว่าอย่าให้มีผู้ใดนำข้าวเข้าไปในเมืองได้เป็นอันขาด มโหสถทราบความจากแนวที่ห้าที่อยู่กับข้าศึก จึงได้ให้เอาโคลนมาเทลงบนกำแพง แล้วก็หว่านข้าวเปลือกลงไปในที่นั้น รุ่งขึ้นข้าวเปลือกก็งอกงามเต็มไปหมด เป็นที่อัศจรรย์อย่างยิ่ง พระเจ้าจุลนีทอดพระเนตรเห็นข้าวงอกเต็มกำแพง รู้สึกแปลกใจ เอ้นี่มันยังไงกัน ไอ้เมืองนี้ข้าวในเมืองมันก็มี ที่ได้ตรัสถามท่านเกวัตว่านี่เกวัตว่ายังไง เวลานี้ปรากฏว่าบนกำแพงเมืองน่ะมันมีข้าวเต็มไปหมดเห็นไหม ที่บอกว่าในในเมืองไม่มีที่ทำข้าวมันไม่แน่เสียแล้ว คนที่มโหสถวางไว้สืบข่าวได้โอกาสจึงได้กราบทูลว่าขอเดชะ มโหสถบัณฑิตเป็นเป็นที่ปรึกษาราชการของพระเจ้าวิเทหราช นี่เป็นอันว่าแนวที่ห้านี่ของเขาอยู่ใกล้ชิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเขาเลยนะ เวลานี้ก็เหมือนกัน ในประเทศไทยเราเนี่ยฝ่ายตรงกันข้ามอาจจะอยู่ในพระราชฐานของพระราชาของเราก็ได้ หรือว่าอาจจะอยู่ในในร่วมกับคณะรัฐบาลก็ได้ หรือในหน่วยราชการต่างๆข้าศึกอาจจะอยู่ในที่นั้นก็ได้ เราก็รู้ไม่ได้เหมือนกันว่าจะมีหรือไม่มี ทีนี้ขอลูกหลานที่รักรับฟังแล้วต่อไปลูกหลานทุกคนเป็นเจ้าของประเทศ เวลานี้ลูกหลานทุกคนก็เป็นเจ้าของประเทศอยู่แล้วแต่ถ้าว่าต่อไปเรื่องการบริหารประเทศจะเป็นของลูกของหลาน ฉะนั้นเวลาที่เราจะบริหารประเทศแล้วก็ดูตัวอย่างมโหสถบัณฑิต ที่ท่านทำไว้ยังไงเราต้องทำตามนั้น แล้วก็ตรงจงระมัดระวังอย่าให้หอกข้างแคร่มันขึ้นมาปรากฏ ไอ้คำว่าหอกข้างแคร่ก็หมายความว่าคนที่เป็นข้าศึกนะ ที่เขาอยู่กับเราเขาต้องทำดี แสดงถึงความจงรักภักดีรับราชการดีดีไม่ดีข่าวสารการเมืองต่างๆที่เราจะรับทราบจากความเป็นจริงเขาก็พลิกแพลงข่าวร้ายให้กลายเป็นดีลวงเราเสีย ให้เราตายใจเขาจะได้ยึดประเทศเราง่ายๆ หลวงปู่ก็ทราบมาว่าเรื่องการข่าวคราวของท่านราชการเนี่ย มันมีอยู่สมัยหนึ่งได้รับข่าวเท็จๆกันอยู่เสมอ ว่ามีเด็กของหลวงปู่คนหนึ่งและหลายคน รับราชการในฝ่ายข่าว เธอได้รับทราบข่าวจากจริงจังเป็นข่าวที่กรองแล้ว แล้วก็จะนำเสนอกับรัฐบาล ก็มีข้าราชการฝ่ายข่าวชั้นผู้ใหญ่นี่นานมาแล้วนะ มันนานมาแล้ว ตั้งแต่หลวงปู่ยังเป็นหนุ่มอยู่ เธอรายงานตามความเป็นจริง ท่านผู้บังคับบัญชาก็มาติงว่าคุณรายการอย่างนี้รายงานตรงๆอย่างนี้ ผู้ใหญ่ก็ ปวดเสียนเบงกล้าวปวดหัวกันตาย ควรจะแก้ไขว่าข่าวนี้เป็นข่าวดีไม่ใช่ข่าวร้ายนี่ นี่เป็นอันเป็นว่าประเทศของเราเนี่ยถูกนักการข่าว ที่รายงานข่าวกับทางราชการผิดผิดพลาดพลาดมานาน แต่ว่าสมัยนี้มีคนฉลาดมาก อาจจะได้รับข่าวตามความเป็นจริงก็ได้ นี่มันที่พูดมานี่เวลามันผ่านมาสี่สิบปีเศษแล้วนะที่เป็นอย่างนี้ ที่หลวงปู่รู้ก็เพราะว่าคนที่เขาเขียนข่าวคนนั้นเขาเป็นเพื่อนกับหลวงปู่เอง สมัยนั้นหลวงปู่ก็ยังคลุกคลีตีโมงกับอยู่อยู่กับวงราชการ จึงได้รับทราบตามความเป็นจริงในตอนนั้นหลวงปู่ยังเป็นหนุ่มและยังไม่ได้บวช มาปรึกษากันเพื่อนกับเพื่อนกันว่าคนคนนี้เห็นจะไว้ไม่ได้ มันเป็นภัยใหญ่เพราะเวลานั้นอังกฤษก็ดีฝรั่งเศสก็ดี ต้องการจะให้เมืองเราเป็นเมืองขึ้นของเขาเขาจะครองประเทศเรา จึงได้หารือกันว่าเราควรจะทำยังไง ถ้าเราจะทำก็เป็นความลับ ให้คำว่าความลับในที่นี้หมายความไม่เกี่ยวข้องกับทางราชการเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ทำเพื่อชาติ เขาเป็นคนมีอำนาจใหญ่ แต่เราไม่มีอำนาจพอเป็นลูกน้องเขา เรื่องก็ไม่ยากนัก เราก็ทำได้โดยที่เขาไม่ได้ทำงานที่นั้นต่อไป แต่ว่าวิธีทำทำยังไงก็เป็นเรื่องของสมัยโน้นสมัยนี้หลวงปู่พูดไม่ได้เสียแล้วเพราะเป็นพระ เป็นเอาเล่าเรื่องท่านต่อไปว่าพระเจ้าวิเทหราช ได้เห็นภัยที่จะมาถึงข้างหน้า นี่ขอย้อนอีกสักนิดนะ เป็นอนุว่า คนของมโหสถที่เป็นแนวที่ห้า อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าจุลนีพรหมทัต จึงได้กราบทูลว่ามโหสถบัณฑิตเป็นที่ปรึกษาทางราชการของพระเจ้าวิเทหราช ได้เห็นภัยจะมาถึงข้างหน้าเป็นผู้มีความไม่ประมาท ได้บรรดาประชาชนขนข้าวเปลือกเข้าไปเก็บไว้ในฉางหลวง ส่วนที่เหลือเก็บ ไว้ริมกำแพง เมื่อได้รับน้ำฝนก็งอกเป็นกล้า แล้วกราบทูลต่อไปว่าภายในพระนครนั้นข้าวปลาธัญญาหารอุดมสมบูรณ์มากอย่างยิ่ง บางเวลาก็ต้องขนออกมาแจกจ่ายกับคนภายนอก โดยพระเจ้าค่ะนี่เขาเก่งมากไหม นี่เขาเก่งจริงๆต้องดูปัญญามโหสถ ตอนนี้เป็นอันว่าตอนนี้ท่านบอกเป็นเลศเลศยุติธรรมนะ เป็นเลศยุทธธรรม หมายความเป็นเลศธรรมของกลยุทธ์พูดง่ายๆว่ากลยุทธ์ ไอ้การรบเนี่ยมีสองอย่างยุทธวิธีกับกลยุทธ์ เป็นอันว่าพระเจ้าจุลนีพรหมทัต แห่งปัญจาลนคร เมื่อได้ฟังดังนั้นจึงได้ตรัสกับท่านเกวัฏปุริตว่าท่านอาจารย์ วิธีที่จะนำข้าวเปลือก นะ จะทำให้ชาวเมืองอดข้าว น่ากลัวจะไม่สำเร็จข้าวมันมากขนาดมันงอกมาซะแล้วนี่ เพราะในเมืองปรากฏว่ามีข้าวปลาอุดมสมบูรณ์มาก จนถึงต้องเก็บไว้ริมกำแพงแล้วก็จนงอกออกมาเป็นกล้าเต็มไปหมดเราจะทำยังไงต่อไป นี่แปลว่าตีเมืองเขาไม่ได้แล้ว ใช้วิธีล้อมให้อดตาย ท่านเกวัฏก็กราบทูลตอบไปว่าขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นดิษเป็นบัณฑิตประจำพระราชสำนักของพระองค์ ได้แสดงความสามารถต่างๆให้พระองค์ทรงทราบมาแต่ในกาลก่อนแล้ว มาคราวนี้จะยอมแพ้แก่มโหสถบัณฑิตแห่งเมืองมิถิลามหานคร คนรุ่นเด็กกว่านะดูจะอะไรอยู่ ข้าพระพุทธเจ้าจะต้องหาวิธีชนะมโหสถให้ได้ เป็นว่าข้าพเจ้าจะขอออกความเห็นใหม่พระเจ้าค่ะ เมื่อเจ้าจุลนีพรหมทัตจึงได้ถามว่าไอ้วิธีการของท่านอาจารย์เนี่ยมันมีแบบไหน ท่านเกวัตได้กราบทูลว่าต้องใช้ธรรมยุทธพระเจ้าค่ะ ธรรมยุทธนี่ไม่ใช่พระธรรมยุทธนะดูรักนะ ธรรมยุทธนี่เขาใช้ต่อต่อสระอิสะกด แต่ยุทธตัวนี้เป็นยอยักษ์สระอุทอทอทหารแล้วก็ทอธง หมายความว่าต้องรบกันด้วยปัญญา ไม่ใช่รบกันด้วยอาวุธ หรือว่าไม่ใช่รบกันในการกักให้อดข้าว พระเจ้าจุลนีพรหมทัตจึงได้ถามว่าธรรมยุทธน่ะเป็นยังไง ท่านเกวัตได้กราบทูลว่าธรรมยุทธก็คือรบโดยไม่ต้องใช้อาวุธ ให้บัณฑิตทั้งสองนครนะฮะ คือข้าพระพุทธเจ้ากับมโหสถพบกันณที่ใดที่หนึ่ง เมื่อพบกันก็ถามปัญหา เมื่อพบกันแล้วนะหากบัณฑิตคนใดไหว้ใครก่อน บัณฑิตคนนั้นเป็นฝ่ายแพ้ ข้าพระพุทธเจ้าหวังด้วยกล่าวว่ามโหสถ จะต้องไหว้ข้าพระพุทธเจ้าก่อนเพราะว่าข้าพระพุทธเจ้าแก่กว่ามโหสถ และมโหสถก็ยังหนุ่มอยู่มาก เมื่อมโหสถเข้าไหว้ข้าพระพุทธเจ้าชาวมิถิลานครก็จะสำคัญว่าบัณฑิตแห่งปัญจาลนคร ยิ่งใหญ่กว่าบัณฑิตแห่งเมืองมิถิลามหานคร ความเขความขามความความกลัวนะ ความกลัวก็จะเกิดขึ้นกับชาวมิถิลา แล้วก็คราวนี้แหละพระพุทธเจ้าค่ะ อันนี้มันเป็นจิตวิทยา ชาววิเทหรัฐจะต้องในเมืองวิเทหรัฐจะต้องตกอยู่ในเงื้อมพระหัตถ์ของพระองค์ของพระองค์ นี่แหละที่ข้าพระพุทธเจ้า ถวาย เลศว่าธรรมยุทธนั่นก็คือวิธีการอย่างนี้พระเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนีตรัสชมความคิดของเกวัฏอาจารย์ ว่าแหมนี่อาจารย์ ความคิดของอาจารย์นี่มันดีจริงๆฉันเห็นชอบด้วย ถ้าอย่างนั้นก็จงรีบดำเนินการลูกหลานที่รัก เกวัฏถึงแม้ว่าจะแก่ แต่ว่าเรียกว่าแก่น้ำเต้าแก่ฟักแก่แฟงแก่แตงแก่น้ำเต้า ยิ่งแก่เท่าไรค่าของมันก็หมดไป ฟักแก่ไส้ก็ล้ม แฟงแก่ไส้ก็ล้ม แตงแก่ไส้ก็ล้มน้ำเต้าแก่เปลือกแข็งเนื้อแข็งกินไม่ได้ ไร้ประโยชน์ อย่างเกวัตอาจารย์นี่ถือว่าตนเป็นคนแก่คิดว่ามโหสถบัณฑิตอย่างโง่กว่าตน จึงได้ตั้งใจอย่างนั้นแต่ก็คิดผิด ฟังเรื่องของท่านต่อไป ท่านเกวัตบุโรหิตจึงได้เขียนพระราชสารมีใจความว่าข้าแต่พระเจ้าวิเทหราชแห่งกรุงมิถิลา วันนี้เราทั้งสองนครขอรบกันด้วยธรรมยุทธ ขอให้ท่านทรงบัณฑิตแห่งมิถิลานครมาพบกับบัณฑิตแห่งปัญจาลนครณสนามธรรมยุทธ ขอให้ฝ่ายท่านจัดสนามไว้ณที่แห่งใดแห่งหนึ่งตามแต่จะเห็นสมควร หากถึงเวลาไม่มีผู้ใดออกไปผู้นั้นก็จะต้องเป็นผู้แพ้ เมื่อเขียนเสร็จแล้วพระเจ้าจุลนีก็ทรงปรา ลงลงพระประมาภิไธยลงชื่อ ให้ราชบุรุษนำไปถวายพระเจ้าวิเทหราช สำหรับพระเจ้าวิเทหราชได้รับสารท้าทายธรรมยุทธ ก็ไม่ได้ทราบว่าจะจะทำแบบไหนกันแน่จึงได้รับสั่งให้เรียกมโหสถเข้ามาแล้วส่งสารนั้นให้อ่าน ฝ่ายมโหสถได้ทราบมาก่อนแล้ว ถึงเลศธรรมยุทธของเกวัต ที่ทราบก็จากคนแนวที่ห้าที่วางไว้อยู่ใกล้พระราชา ยิ่งกราบทูลว่าขอเดชะ ขอพระองค์ได้ทรงตอบพระราชสารตกลงที่ทำธรรมยุทธกัน ชาวมิถิลาจะเตรียมสนามยุทธไว้ทางด้านประตูด้านปัจฉิมปัจฉิม ขอให้กองให้กองทัพกรุงปจาระมาที่สนามธรรมยุทธนั้นแน่ไหมล่ะ นี่เขาเก่งขนาดนี้นะ เมื่อพระเจ้าวิเทหราชจึงได้ทรงพระราชทานราชสารตอบ ตามที่มโหสถกราบทูล แล้วก็สั่งให้ทูตนำไปถวายพระเจ้าจุลนี มโหสถได้เตรียมจัดเตรียมจัดสนามธรรมยุทธทางประตูด้านปัจฉิม คิดว่าวันพรุ่งนี้คงได้เห็นดีกัน พอวันรุ่งขึ้นพระเจ้าจุลนีพระมทัตพร้อมด้วยพระราชาร้อยเอ็ดพระองค์ ได้เสด็จไปสู่สนามธรรมยุทธแต่เช้า เกวัตก็ไปรออยู่ก่อนด้วยทูตทหารที่มโหสถวางไว้หนึ่งร้อยกับหนึ่งคนร้อยอีกคน ตามเมืองต่างๆก็คุมเกวัตไว้โดยที่เกวัตไม่ได้รู้ตัว นี่ถูกขนาบ ฝ่ายมโหสถบัณฑิตตกแต่งร่างกายด้วยเครื่องประดับอันเลิศเลิศ ก่อนที่จะไปสนามยุทธได้เข้าเฝ้าพระเจ้าวิเทหราชกราบทูลว่าขอเดชะ ข้าพระองค์จะลวงเกวัตด้วยแก้วมณี ขอได้ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานแก้วมณีแปดคด แก่ข้าพระพุทธเจ้าในการไปครั้งนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ เมื่อได้รับพระราชทานแก้วมณีรัตนะแล้วมโหสถจึงกราบถวายบังคมลาออกจากพระนคร จึงแวดล้อมไปด้วยสหายชาติหนึ่งพันคน ขึ้นรถเทียมมีม้าสีขาวไปหยุดอยู่ตรงริมประตู แล้วก็ลงจากรถ ไปด้วยท่าทางอันองอาจดุจไกร ดุจไกรสีนะไกรสอนสีหราชพระราชสี ถือมณีรัตนะเดินมาหาพราหมณ์เกวัต มณีรัตนะก็คือแก้วมณีรัตนะเขาแปลว่าแก้ว ฝ่ายปุโรหิตเห็นความสง่าผ่าเผยองอาจของมโหสถ ก็ไม่อาจที่จะทรงกายเฉยอยู่ได้ลุกขึ้นต้อนรับมโหสถแล้วก็กล่าวว่าโอ๋หนอ ท่านมโหสถบัณฑิตเราทั้งสองต่างก็เป็นบัณฑิตเหมือนกัน เรามาอยู่ที่นี่หลายเวลาแล้ว ไม่เห็นท่านส่งบรรณาการมาให้กับเราเลย เราอยากจะทราบว่าเป็นเพราะอะไรท่านยังไม่ได้ส่งเครื่องบรรณาการมาให้เราในฐานะที่เราเป็นบัณฑิตร่วมกัน ท่านมโหสถก็กล่าวว่าข้าพเจ้าคิดถึงท่านอยู่เสมอ แต่ก็ยังหาอะไรที่สมควรแก่ท่านไม่ได้ จึงไม่ได้มาหาท่านบัดนี้ข้าพเจ้าหาบรรณาการที่สมควรได้แล้ว ข้าพเจ้าจึงได้นำบรรณาการมาบรรณาการนั้นมาให้ท่าน แล้วมโหสถบัณฑิตก็ยื่นมณีรัตนะให้แก่เกวัต พูดว่าขอท่านจงรับมณีรัตนะรัตนะนี้ไว้เถิดแน่ เอ๊ะ ให้แก้วมณีเขาเสียท่าแล้วมั้งลูกหลานที่รัก ลองคิดกันไว้ก่อน ท่านเกวัตเห็นมณีรัตนะมีแสงรุ่งเรืองสดใสก็สดใสก็พอใจ ยื่นมือออกมารับ มโหสถมโหสถยื่นมณีรัตนะให้ตกลงที่ปลายนิ้วของเกวัตใช่ไหม ยื่นไปให้แต่ไม่ให้ที่อุ้งมือ ปล่อยให้ตกลงที่ปลายนิ้ว น้ำหนักของมณีรัตนะมีมากเขายื่นมาสองมือนี่นะ นิ้วเกวัตก็ไม่อาจที่ทานไว้ได้ แก้วมณีก็พลัดตกลงใกล้เท้ามโหสถเอาสิ ตอนนี้ยุ่งแล้ว เกวัตก้มลงไปเก็บเพราะความโลภ มโหสถได้ทีจึงจับคอเกวัตด้วยมือข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็จับชายกระเบนไว้แล้วกัน กดคอจับชายกระเบนจะกระตุกแก้ผ้านี่น่ากลัวนะ ลูกหลานเวลานี้คงไม่รู้จักชายกระเบนสมัยก่อนเขานุ่งผ้านุ่งแบบโจงกระเบน เขียนว่าในพระราชฐานยังมีอยู่ จับชายกระเบนไว้แล้วก็พูดว่าท่านปุโรหิตลุกขึ้นเถิด ข้าพเจ้าเป็นเด็กกว่าท่านขนาดลูกขนาดหลาน อย่าไหว้ข้าพเจ้าเลย เสียท่ากันตรงนี้เอง แล้วก็กดคอเกวัดไว้นั่นแน่แน่ กดคอลงไปอีกกับพื้น นะจนก็ถึงเลือดไหลมากดคอลง ไปพื้นกดลงไป ไอ้หัวก็กระแทกกันล่างเลือดไหล เมื่อทรมานเกวัตพอสมควรกับความต้องการแล้ว จึงจับคอใสออกไปพูดว่าคนอันธพาล คิดเลศธรรมยุทธ์จะให้เราไหว้แทนก่อนนะหรือไม่มีหวังละ เกวัตถุมโหสถจับคอใสออกไปกระเด็นไปตกฟุบอยู่ที่หลายวายาวระยะหลายวา ลุกขึ้นได้ก็วิ่งหนีไป เป็นนว่าทหารของมโหสถ ก็มาเก็บเอาแก้วมณีไว้เสียงเซ็งแซ่ทั่วบริเวณสนามธรรมยุทธว่าเกวัต ก้มลงไหว้มโหสถที่เท้า แล้วก็ถูกมโหสถผลักให้กระเด็นเป็นหลายวา อรบรรดาลูกรักที่หลานโดยทนนา ดูเวลาแม้เรื่องกำลังจะดีนะ แต่ปรากฏเวลามันหมดเสร็จแล้วสำหรับวันนี้ก็เห็นที่ต้องลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่ลูกหลานที่รักทุกคนและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่รับฟังสวัสดี